เอาละฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอาละต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ผมห่างหายไปนานเนื่องจากอคอเส้นเสียงอักเสบ เอาละ อี พี นี้เราก็มาอยู่ในเกมใหม่เลย ชื่อว่า Into The Haze เป็นเกมที่มีซอมบี้อยู่ท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็นโรคระบาดอะไรสักอย่างอยู่ในเมืองหนึ่ง แล้วเราก็ดันมาอยู่ติดอยู่บนตึกอ่ะอะนะเอาละเพื่อไม่เสียเวลาเราจะเริ่มกันเลย New Game ท่านผู้ชมครับ แล้วเราติดอยู่บนตึกที่ค่อนข้างจะสูงด้วย เอาละเกมนี้ที่ผมหยิบมาเล่นเพราะว่ามีคนแนะนำมาก็คือแฟนคลับผมนั่นแหละอะเพื่อที่จะเอาใจแฟนคลับกันหน่อย มาถึงก็น่าจะเป็นหนุ่ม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 มาแหละเออผมสั้นแบบนี้ก็เป็นผู้ชายแหละ อยู่ในที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้ <laughs> น่าอยู่บนตึกเลยครับผม อันนี้คืออะไร ฉันเก็บของอ่ะสเต็กนั่นคือ backpack กับกระเป๋าช่องเก็บกระเป๋าเรา เอาละตรงนี้คืออะไรครับไหนลุ้นหน่อยสิ ไอ้ เครื่องมือกระป๋องอาหาร โอเค มีอะไรอีกไหมแถวนี้เราค้นคว้ากันหน่อย ค้นหากันหน่อยไม่ใช่ค้นคว้า <laughs> โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อ fix workbench เป็นการให้เราซ่อมโต๊ะเอ่อ craft ของตรงนี้แหละครับ อันนี้ก็ fix workbench เหมือนกัน โอเค จากนั้นเราก็ หาของกันสิครับ อ้าว ตรงนี้ต้องใช้เอ่อกุญแจในการสะเดาะ ตรงนี้คืออะไร เอ่อ อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นให้ความร้อน ก็คือน่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าถังให้ความอบอุ่น ก็คือ จุดเพลิงอะเตา เตาผิงอะเอามันก็ได้ เออ ตรงนี้ก็โอเค เฮ้ย ตู้พยาบาล อ้าว ต้องใช้กุญแจในการสะเดาะอีก ตรงนี้แหละครับ เอาได้อยู่ ไหนดูซิ ได้อยู่ ตรงนี้ก็ใช้ crowbar ตรงนี้ใช้ อ๋อ ต้องทำ workbench ก่อน โอ้ย หลายเรื่องราวจริงเลย เอาละฮะ ตอนนี้คือเราพยายาม loot ของกันก่อนนะครับ เราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แต่ที่รู้ต้องหยิบหยิบของก่อนเป็นอันดับแรก <laughs> หยิบก่อน หยิบก่อน ตรงนี้ครับคืออะไร เป็นกรงอะไรเนี่ย ต้อง craft ก่อน เอ่อ workbench ก่อนบอก ตรงนี้ต้องมี crowbar ก่อน ซึ่ง crowbar เรายังไม่มีตัวเลย อืม นี่ของที่ตัวเรา อ่า ตรงนี้ต้องใช้เลื่อยอีกเอ้ย หลายเรื่องหลายราวจริงๆเลย โอเคผู้ชมครับ เราจะเพิ่มการค้นหาเพิ่มมันอีก กล่องนี้มีอะไร อ่า เจอของยาว ตรงนี้แหละครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ที่เหลือก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถค้นคว้าได้ เนื่องจากมันเอ่อล็อกไง ไหนวิ่งมาดูซิเราสามารถขับโต๊ะได้ยัง
No.
ยังครับพี่น้องครับ ต้องใช้ metal scrap นี่อีกสองชิ้น เพิ่มอีกสอง ส่วนไม้เนี่ยต้องการอีกประมาณห้านะครับ ไปเลย ค้นคว้ากันหน่อย เร็วเร็วเร็ว เช้าเช้านี้ต้องรีบหน่อย อ่า นี่ไง metal scrap แล้วก็มีเลื่อยด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย น่าจะเป็น อันนั้นดูอะไรเหมือน เหมือนเลื่อยว่ะซากเลื่อยออกมาซ่อมไหม ทำอะไรวะเนี่ยอีน้องอีหนุ่ม แม่เหมือนนั่งเขี่ยอะไรอย่างในกองขยะ <laughs> เมื่อกี้ แม่หยิบได้ไม่กี่ชิ้นเองใช่ไหมเนี่ยลองดูสิ อ้าวไม้เราขาดไม้อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วโต๊ะเนี่ย ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่สำคัญเอาไว้ก่อนอันนี้อาหาร duct tape แอผ้าเก็บไว้ก่อนตะปูเก็บไว้ก่อน แอเศษกระดาษเก็บไว้ก่อน อืมเอ้กระป๋องเปล่ามาทำไมวะเนี่ยโอเคไปไว้ โอเค จากนั้นเราก็ออกไปหาของกันต่อเลย ความรู้สึกมันว่ามันจะวิ่งช้าเอหนุ่มเฮ้ย ต้องใช้เลื่อยอย่างนี้ต้องใช้เลื่อยมันจะเขียนอยู่ เอาละเราจะค้นคว้างนี่กันอยู่นี่เหมือนมัน ดำดำดำมองมองดูอะไรอ่ะมันมึงจะหยิบหรือไม่หยิบอ่ะ <laughs> จริงๆมันกำลังหาอยู่นะครับหาของอยู่ <laughs> โคตรอา เป็นเกมที่ค่อนข้างเออเออน่าจะติดๆหน่อยนะผู้ชมครับ <laughs> โอเคตรงนี้ก็เป็นกล่องดูหยิบมาดิสิ ตรงนี้ก็ต้องใช้เลื่อยในการตัดเพื่อเอามันอีก อ่าบางอย่างรู้ได้อันนี้ต้องใช้โคบาในการงัดแงะนะผู้ชมครับโอเคเอาเท่าที่เอาได้ก่อนอย่างอื่นไม่รู้ต้องใช้ไงไม่ทราบ แต่ตรงนี้เรามาเอาก่อนเมื่อกี้เอาไปไม่หมดที <laughs> เอาดูดูมันทำ ดูมันนั่งยองแล้วก็มองไปมองซ้ายมองขวาไม่เหมือนมันจะหยิบเลยเลย <laughs> อ้าวเต็มซะงั้นอ่ะ อีกอันนึงก็จะครบแล้วเนี่ย โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคราฟโต๊ะคราฟนี่ก่อนดีกว่านี่โต๊ะ workbench เนี่ย อันนี้โอเคซ่อมแซมโต๊ะ workbench นั่นแน่มาแวว workbench ของเรา แล้วก็เลื่อย เลื่อยเรายังไม่สามารถทำได้เนื่องจากต้องมี tool part แล้วก็เลื่อยอีก หลายเรื่องราวจริงๆเลย เอาเป็นว่าเอาของมาเก็บก่อนเนื่องจากเดี๋ยวมันเต็ม <laughs> ใส่เข้าไปหยิบไปหยิบไป วางไปก่อนโอเคเรียบร้อย จากนั้นเราก็ออกไปหาของกันต่อรู้สึกว่าข้างบนเรายังไม่ขึ้นไปเลยใช่ไหมเนี่ยไปไปเฮ้ยข้างบนยังไม่ขึ้นไปขอเดินแวะเวียนตรงนี้ก่อนดีกว่านี่ตรงนี้ก็ยังไม่มานี่หยิบสิเอออย่างงั้นสิครับพี่หอย ตรงนี้เหมือนจะเป็นขวดน้ำนะ เอาละขวดเปล่าขวดเปล่า ตรงนี้แหละครับ มีของอะไร อ่าน้ำสกปรกกับตะปู แถวนี้ดูลักษณะจะเป็นสวนนะน่าจะให้เราปลูกผักอะไรเดาง่ายๆเลย นี่ไง you can grow some plant here คุณสามารถปลูกพืชได้ที่นี่ นี่น้ำในการเพาะปลูกนี่พืชมีพืชอยู่สตรอเบอรี่กับ herb root ซึ่งสองชนิดเนี่ยยังหาไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหนแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นการรดน้ำแหละโอเค ประมาณนี้ เสียงมันอะไรดังอยู่ใกล้ <laughs> เสียงจิ้งหรีดหรือเปล่า โอเคนี่ได้หนังสัตว์มาด้วยว่ะตรงนี้แล้วก็ potato snack jack อ่ะเป็นอาหารขนมกินเล่น โอเค หยิบ หยิบ หยิบเฮ้ยโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่มันบ่ายสองห้าสิบแล้วเหรอเร็วมากอ่ะดู <laughs> พูดไม่ขัดคำเป็นบ่ายสามแล้ว ตรงนี้แหละครับดูสิแม่ ของเต็มซะงั้นน่ะ โอเค ในเมื่อของเต็มเราก็ไม่เอา ตรงนี้นะครับคืออะไร I need help getting out of here อืม เป็นการเขาเรียกว่าขอความช่วยเหลือ ซึ่งต้องมาขอความช่วยเหลือตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ส่วนตรงนี้ต้องใช้เลื่อย โอ้โห มีอะไรอีกไหมที่เราเอาได้ โอ้ดู ดูเป็นซาก โอ้โห กองขยะเยอะแยะเลย เฮ้ย อ๋อ ข้างล่างนั้นต้องไปซ่อมอันนั้นใช่ไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้ยังไม่มาเลยนี่ว่า แต่กูจะไปทำไมวะเนี่ย ในเมื่อของเราเต็มแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจับกลับข้างล่างกันก่อนนะ เอาละ ลงมาข้างล่างแล้ว มา เมื่อกี้ของมันเต็มไง ขึ้นไปก็ทำอะไรไม่ได้ ไหนดูซิอ่า แต่เราสามารถคราฟไปตัวนี้ได้แล้วนี่ว่า นี่ไงเลื่อย ครับมาเลย เรียบร้อยเรียบร้อย จากนั้นเราก็เอาของมาเก็บหน่อย กระเป๋ามันเต็มครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้ไม่เอา ไว้ก่อน ไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน เออเลื่อยเก็บไว้ เลื่อยเก็บไว้ เพราะต้องใช้ อันนี้เก็บไว้ก่อน ขวดน้ำเหรอ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เผื่อจะได้ใส่น้ำในอนาคตนะ ผมคิดว่านะ เพราะตอนนี้ยังไม่เจอน้ำเลย เอ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นเชื้อเพลิงในการให้เราจุดได้นะ อ่า นี่ไง น่าจะเลือกอะไรสักอย่างเนี่ยใส่ไป แต่ว่าผมขอไป save ก่อนดีกว่า นี่ มีแล้วก็มีคนบอกผมว่าคนที่แนะนำผมอ่ะแฟนคลับบอกว่าพี่พยายาม save บ่อยๆนะเพราะเกมนี้มันตายง่ายใช่ไหมหิวบ่อย <laughs> หิวบ่อย หิวบ่อยเกิน เออ น่าจะหิวบ่อยเกิน เล่นแป๊บหนึ่งครับผู้ชมครับ ดู เหมือนมันก็เลือดกับค่าเลือดกับค่าอาหารเนี่ยจะลดเร็วมากอ่ะ ลดแบบไม่ทันตั้งตัว <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะทำการนี่ รูทเหล็กพวกนี้ก่อน โอเค ข้างบนยังรูทไม่หมดเลยอ่ะ ฝากฝากงูยังไม่ไปเลย ไปดูกันก่อน นี่ไงผู้ชมครับ เราอยู่บนตึกจริงๆด้วยผู้ชมครับ น่าจะเป็นเกมที่เอาชีวิตรอดอยู่บนตึกอ่ะ เพราะเราต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้อ่ะ เพราะเริ่มต้นเราก็มีที่นอนอยู่ข้างบนนี้แล้วแหละ <laughs> เพราะข้างล่างน่าจะเป็นมีเชื้อพวกเอ่อซอมบี้อยู่แน่เลย เอาละจำเมาหาของกันอีก <laughs> ไอ้หนุ่มเอ้ยอ่ะเร็วสิ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ต้องใช้ crowbar ในการงัด งั้นเรามันจะไม่หยิบแล้ว ในเมืองใช้ crowbar ตรงนี้ต้องใช้เลื่อย เฮ้ย เรามีเลื่อยนี่หว่า ลืมไปว่าเรามีเลื่อย เลื่อยสิครับ อีหอยหลอด นี่ เลื่อยไปเลย เงียบ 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 หยิบมา เรียบร้อย มา จากนั้นเราเออนี่คืออะไรอีก โอเคตะปู น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละตรงเนี้ย เพราะที่เหลือก็เป็นต้องใช้ crowbar ในการงัดแงะ งั้นเราก็ลงไปข้างล่างดีกว่า จะสองทุ่มแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เร็วมากอ่ะ อีหอยหลอดเฮ้ย เอาละฮะ นี่ สองทุ่มแล้วผู้ชมครับ โคตรจะเร็วเลยว่ะ <laughs> โอเค ดูสิ นี่คืออะไร อืม นั่นจะเป็นผ้าสักอย่างเนี่ย โอเค ไหนดู ตรงนี้ทำอะไรได้ไหม โต๊ะนี่ก็ยังคับไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ลืมไปเรามีเชือกอยู่นี่ว่ะ เราต้องหาเชือกนี่ก่อน นี่ตรงนี้ยังรุดไม่หมดเลยเนี่ยเนี่ย เหลือสายเคเบิลหนึ่งชิ้นอย่างเนี้ย เออ เร็วเลย รีบรูดหน่อย รีบรูด ช่องแวบเสร็จยัง ยัง ยังอีก โอ้ย โอ้โห ใช้เวลามาก น่าจะเป็นช่วงแรกหาของไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ เหมือนอากาศค่อนข้างจะหนาวนะ เดี๋ยวขอ save ก่อนดีกว่านะ เพื่อป้องกันการเสียชีวิตจากการตาย save เลย จุ๊บแวบ นี่ แล้วก็เอาของมาเก็บไว้ เพราะของพวกนี้มันจะเต็มบ่อยมากท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ตรงนี้คืออาหารนี่ว่า กินสิ กินได้ไหม กินไม่ได้ว่ะ เอามาก่อน อันนี้ไปไว้ อะไรอีกไปไว้เนี่ย ผ้าไปไว้ด้วยไหม นี่ แล้วก็ลองดูซิ การกินอาหารนี่ไง กดยูทนี่ไงเพิ่มมาแล้ว นี่ค่าอาหารเพิ่มมาแล้วเห็นไหม หกสิบเอ็ดใช่ไหม เดี๋ยวดู เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเห็นไหม แต่ค่าความง่วงสิเพิ่มมาแล้ว <laughs> แล้วก็ไงต่อวะเนี่ย อือฮะ ดูนี้สิ อืม เฮ้ย เราสามารถ craft fabric ได้ fabric คือน่าจะเป็นสักอย่างแหละ ลองดูสิ โอเค เชือก เลื่อยเรา craft ไปแล้วดีว่า เฮ้ย เมื่อผม craft fabric ได้นี่คือผ้าท่านผู้ชมครับ มันได้ red mask ก็คือหน้ากากท่านผู้ชมครับ น่าจะต้องมีอะไรสำคัญแน่หยิบมาก่อน เครื่องแต่งกายเราชอบมาก <laughs> แล้วไงอีก filter filter นี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ว่ะ craft มาก่อนแล้วกัน โอเค craft มาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาดูสิ่งที่เรา craft บ้างสิ อืม ฟิลเตอร์ใส่ไหนไม่ได้ ตรงนี้ใส่อาวุธ ตรงนี้ใส่หน้าที่ใส่หน้า ลองดูสิ เอ้ย ได้ว่ะ นั่นไง สวมหน้ากากเรียบร้อยแล้ว แม่ น่าจะป้องกันอะไรสักอย่างแน่เลย แน่ เดาไม่ยากว่ะ เดาไม่ยากว่ะ โอเค แล้วไงต่อวะเนี่ย ขอนอนก่อนแล้วกัน <laughs> เหมือนจะง่วงว่ะ save แล้วก็ แล้วก็นอนตรงไหนดีดี นอนช่วงไหนดี ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม เหมือนจะนอนไม่ได้คุณผู้ชมครับ ไม่รู้ทำไม เออ ช่างมันเถอะ อ๋อ เหมือนอากาศหนาวจะมาเยือนพี่น้องครับ แน่ นั่นไง นั่นไง มันดูหนาวหนาวคุณผู้ชมครับ งั้นเราต้องหาอะไรทำให้มันหายหนาวก่อน โอเค ใส่ไม้ไป ใส่ผ้าไป ไม้ไปอีก โอเค น่าจะได้นะ น่าจะได้ น่าช่วยได้อยู่ นี่ แล้วเราไปนอนกันดีกว่า นี่ เอ sleeping in the morning เอ เห็นไหมนี่ไง สามารถปรับได้แล้วคุณผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตื่นช่วงไหนดีนะ นี่ ผมจะตื่นช่วงตีสองนะครับ ตั้งเวลาไว้แล้ว นอนไปดูสิ เอาละ เงียบ อุ้ยตื่นเร็วมากไอ้หอยหลอด <laughs> กูยังไม่ทันได้กลเลยอะ <laughs> โอเค ในเมื่อตื่นมาแล้วก็เริ่มกันเลยเริ่มกันเลยเฮ้ยตื่นมาถึงก็หิวเลยเลยเนี่ยดูค่าน้ำเราลดไปเยอะมากคุณผู้ชมครับโอเคงั้นได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะทำการหาน้ำมาดื่มแล้วกันแต่ก่อนอื่นเราจะหาน้ำที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องทำโต๊ะนี้ด้วยโอ้โหต้องซ่อมอีกเยอะเลย โอเค เริ่มจากอะไรดีนะ นี่ตรงนี้ก็โอเค อืม ไปดีกว่าตีสี่ยี่สิบ ไปไหนดีเออเลื่อยนี่ว่าเรามีเลื่อยท่านผู้ชมครับยังไม่ได้เลื่อยเลยเนี่ยต้องใช้เลื่อยหน่อยตรงนี้ดูซิต้องเป็นทางให้เราไปไหนแน่เลย ช่องแวบดูซิเอื้อเอื้อ เอื้อโอ้ยเร็วสิ โอเคนั่นไงเป็นตะปูกับไม้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เนี่ยบอกน่าจะไปชั้นอื่นได้แล้ว เอาละฮะชั้นสามสิบเก้าในลองอ่านดูซิ อ๋อชั้นสามสิบเก้านี้ต้องปลดล็อกไอเทมตัวเลื่อยก่อนผู้ชมครับในชั้นไหนลองปลดล็อกดูซิ อ่าชั้นสามสิบแปดแล้วครับอืมต้องมี crowbar ซึ่ง crowbar เนี่ยไม่รู้ครับตรงไหน <laughs> แต่ให้เดานะเราต้องไปชั้นสามสิบเก้าก่อนนี่ไปกันเว้ยไปกันเว้ย ลงมาแวว เอาละฮะ นี่ไง นี่เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงหยดน้ำเนี่ย นี่มันป้ายห้องน้ำผู้หญิงนี่ว่าชัดเจนเราชอบเข้าห้องน้ำผู้หญิง <laughs> ไม่ใช่โรคจิตนะครับแค่เราจะมาหาน้ำดื่ม <laughs> เพราะมันน่าจะเอานี่ต้องใช้ crowbar ในการงัดอีกโอ้โหหลายเรื่องมากน้ำตรงนี้น่าจะไม่สะอาดถ้าผมเดานะ อืมตรงนี้ก็ไม่น่าจะไม่สะอาด เอาเป็นว่า นี่หยิบมา เดี๋ยวไงต่อเนี่ยเฮ้ย ตรงนี้ก็อะไรเศษผ้าหยิบมา น้ำชักโครกเนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะมันไม่สะอาดจริงๆดูก็รู้แล้วเนี่ยเพราะเกม Survival ส่วนมากเนี่ยจะหลอกให้เราหยิบน้ำไม่สะอาดมากินให้เราตายโง่ๆมาก <laughs> แต่ตอนนี้เหมือนกูจะตายเพราะโง่ไม่มีน้ำกินเนาะ <laughs> โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรให้เราหยิบแล้วแหละที่ว่าควรจะหยิบเอาละฮะชมครับ หิวน้ำ หิวน้ำ ผมสามารถเอาน้ำในตู้นี้ได้ไหมไม่ได้ว่ะ แล้วไงต่อวะเนี่ย ตรงนี้คือกระดาษหยิบมาก่อน ตรงนี้แหละครับ เอ้ย หยิบมาไม้แล้วตรงนี้แหละครับรีบเลยรีบรู้สิเทปเอาเทปอีกแล้ว ตรงนี้แหละครับเดินเรื่อยๆเลยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าไปได้ไกลมากอันนั้นน่ะ เอาประตูแรกก่อนเลยกันเอาละฮะนี่เราเจอน้ำแล้วคุณผู้ชมครับหยิบซิโอเคโอ้โหดื่มน้ำหน่อยดื่มน้ำหน่อยโอ้โห แหมเพิ่มมาเลยคุณผู้ชมครับ เกือบไม่เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดโอเคต่อเลยซึ่งตอนนี้เราก็ได้น้ำดื่มแล้วคือผมเริ่มจะจับจุดได้นะคุณผู้ชมครับการจะเอาชีวิตรอดเนี่ยเราต้องสังเกตหลายๆอย่างบางทีมันจะหลอกให้เราดื่มน้ำสกปรกด้วยเพราะเกมแนว Survival จะเป็นแบบนี้ตลอดอ่ะ อ่ะ เอาละ ตรงนี้น่าจะไปได้อีกไปกันอีก ไปกันเรื่อยๆเลย เดินไป ขยะหยิบมา อืมเฮ้ย นี่ก็หยิบเฮ้ยมีกุญแจอยู่นี่หว่านั่นไง room key มันเป็นกุญแจห้องอะไรสักอย่างแน่เลยตรงนี้ไม่สำอ่าเลื่อยต้องเลื่อยขี้เกียจเลื่อยแล้ว ห้องนี้หรือเปล่า ชัดเจนนี่ไงน่าจะห้องนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่ะเพราะกุญแจยังมีอยู่ โอเคเก็บไว้ก่อน ไหนดูซิ กระดาษกับตะปู มีอะไรอีกไหม ไหนดูไหนดูกล่องนี้ดูซิ เอ duct tape แล้วก็ตรงนี้ อ่าโอเคได้มาแล้ว แล้วไงอีกวะเนี่ย อืมไม่มีอะไรแล้วอะ เดี๋ยวเดินตรงนี้ดูสิ เฮ้ยมีน็อตว่ะนี่ไง น็อตน็อตได้น็อตมาแล้วว่ะ ห้องนี้แหละครับเปิดไปดูซิ เออนี่ไงห้องนี้มัน ดูสิ เฮ้ย แม่มีช็อกโกแลตอยู่นี่ว่ะ เอาละฮะแล้วเราจะเอาช็อกโกแลตไปได้ยังไงวะเนี่ย เอาไม่ได้ของมันเต็มว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูสิ เออ อะไรอีกวะเนี่ย ตะปูกับน็อตโอเคหยิบไปเรื่อยคือตอนนี้เราจะหยิบของที่เราหยิบได้ก่อนเลยกันเพราะมันจะไม่ให้เราหยิบของชิ้นใหม่ที่เพราะเพราะมันเต็มแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะ ต้องระวังนะ ต้องระวังกันหน่อยนะ อ๋อกดย่องเบาได้ด้วยนี่ว่า เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ะ เราสามารถย่องเบาได้ด้วยเหรอ นั่นไง โอ้โหย่องเบาได้ย่องเบาได้ เพื่อไม่ให้ใครรู้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มีเทป แล้วก็ตะปูอยู่ รูดกันหน่อยนี่ เอาละฮะตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะมากของเนี้ย เฮ้ย เหล็กไม้ ไม้ ข้างบนละครับ บนละครับดูสิ ไม้ นี่ละโอ้เฮ้ย มันได้ยินเสียงอยู่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆบอกตัวเองให้ใจเย็นๆต้องระวังซึ่งข้างล่างนี่น่าจะไม่ปลอดภัยว่ะ เอ๊ะ โอเค ลองเลื่อยตรงนี้ดูไหม ลองเลื่อยดูไหม ไม่ดีกว่าหน้ากากอุ้ยเอาลืมดูครับผู้ชมครับว่าหน้ากากเนี่ยมันสามารถหมดอายุได้ด้วยมันลดไปเรื่อยๆเห็นไหมหน้ากากของเราเนี่ย เอาละเอาละเราจะออกไปข้างนอกกันก่อนดีกว่ากลับไปชั้นบนก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่เราไปเตรียมสภาพร่างกายเราพร้อมก่อน อือหือ ตู้นี้กดตังค์ได้ไหม <laughs> โอเคกลับไปที่ base camp นี่ก็คือชั้นบนสุดดาดฟ้าก็คือแคมป์ของเรา เอาละ โอเค กลับมาแวว ไหนดูซิเราได้อะไรมาบ้าง นี่ได้ duct tape ได้น็อตมาด้วยตรงนี้เลยครับ เอาละ นี่เราสามารถซ่อมโต๊ะนี้ได้แล้วอ่ะท่านผู้ชมครับโต๊ะนี่นี่โต๊ะ repair เนี่ย fix metal workbench เอาละซ่อมแวว วี มันคืออะไร ว้าวท่านผู้ชมครับ นี่ มันสามารถ craft ปืนได้ด้วย แล้วก็ อะไรนี่ไงกุญแจสะเดาะนี่ที่ผมตามหาอยู่แล้วก็ crowbar เอาละฮะสองชิ้นนี้เรามองไว้ก่อนซึ่ง อี พี นี้คงจะไม่ทำก่อน <laughs> อยากรู้สิ อี พี ต่อไปไหนจะทำ อี พี ที่สองไงครับ เอาละและตัวนี้ก็คือ medical table น่าจะเป็นโต๊ะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแน่ เนี่ยขอดูซิ อืม medical น่าจะเป็นเกี่ยวกับโต๊ะครับพวกยารักษาโรคหรือเปล่าไม่แน่นะ ไม่แน่ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าเหมือนตอนนี้จะหิวน้ำเพิ่มแล้วว่ะ แต่ว่าขอ save ก่อนดีกว่า ไป save ก่อน save ก่อน save ก่อนโอเค save ชวบนี่เอาละฮะผู้ชมครับ อี พี นี้เราก็ได้ทำการค้นหาบนตึกแบบนี้ไปสองชั้นแล้วผู้ชมครับชั้นดาดฟ้าเนี่ยเราก็คือชั้นฐานของเราซึ่งก็ได้ค้นคว้าได้เยอะมากแล้วก็ไอตัวไอตัวนี้ไอตัวนี้ มันคือ wiring มันคืออะไรเชือกหรือเปล่าหรือได้เราไม่มีว่ะโอเคงั้น อี พี นี้ค่อยว่ากันใหม่นะเราเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา craft ไอตัวนี้กันนี่ล็อก lockpick อันเนี้ยกุญแจสะเดาะกับไอ crowbar นะผู้ชมครับนี่ตอนนี้เราก็ได้หน้ากากขวดน้ำเปล่า อู้แต่ว่าเราจะเอาน้ำเปล่าที่ไหนวะเนี่ยน้ำเราจะหมดอีกแล้วเอาเป็นว่าอยากรู้ว่าเราจะเอายังไงใน อี พี ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ อี พี ต่อไปอย่าพลาดกันนะครับชมครับบ๊ายบาย อี พี นี้ขอลาไปก่อนจุ๊บๆ